ครับ สวัสดีชาวโลกครับ ผมช่างปลาทองแห่งณพลกร เซอร์วิสนะครับ วันนี้เราจะมาทำการ test นะครับ น้ำเพราะว่า ลูกค้าแจ้งมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วเราเริ่มมาทำการล้าง ลูกค้าบอกว่าแอร์น้ำหยด แล้วก็ ช่างมาตรวจเช็คเพราะว่ามันลมสะดุดมันตันกลางนะครับ แล้วก็ตัวฟิล์มเคลือบ อันนี้เป็นคอยบูนะครับของยอร์ก เป็นคอยเคลือบ นะครับ มันเสื่อมสภาพครับ แล้วมันก็ไปอุดตันตามช่อง ช่างก็เลยทำการล้างแบบลงน้ำยาให้ไปถึง3รอบ ก็ใช้ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วลูกค้าแจ้งมาอีกว่า น้ำหยดนะครับ ตอนนี้ช่างกำลังใช้น้ำ test อยู่นะครับ เนี่ยครับ ช่าง test น้ำ test ที่ถาดน้ำทิ้งนะครับ ตอนนี้น้ำไม่หยด <coughs> ตัวท่อน้ำทิ้งลูกค้า เขาไปปักไว้ด้านใน นู่นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเทไปแล้วน้ำไม่หยดก็น่าจะผ่านเดี๋ยว1ขวดผ่านไปแล้วนะครับ เดี๋ยว test อีกขวดหนึ่ง นะครับ เพื่อความชัวร์ ตอนแรกมันเป็นคอยบูนะครับ เป็นคอยสีน้ำเงินนะครับ มันข้อดีของมันก็ คือฝุ่นไม่ค่อยเกาะนะครับ แต่พอมันเสื่อมสภาพปุ๊บ มันก็จะไปตัน ตามรูข้างในเนี่ย นะครับ ก็ล้างลงน้ำยา3รอบแล้วก็ยัง ออกไม่หมด ถ้าว่าอย่างนั้นก็อาจจะต้องตัดล้างเลยครับ ถึงจะชัวร์ครับ เดี๋ยว อันนี้เริ่มขวดที่2แล้วนะครับ ต้องค่อยๆเทเพราะรูมันเล็กนะครับ เหมือนให้มันน้ำมันไหลปกติแต่ว่า <coughs> ก็ทั้งขวดนะครับ อันนี้ขวดที่2ใกล้จะหมดแล้ว โอเคครับ ขวดที่2ก็น้ำก็ไม่หยด น้ำก็น่าจะไหลเป็นปกติแล้ว ก็ จะต้องเสนอทำการตัดล้างนะครับ ราคาตัดล้างของช่างจะอยู่ที่ 2,500 ถึง 3,000 นะครับ แต่ว่าในกรณีนี้คือว่า ได้ทำการลองทดสอบล้างแบบลงน้ำยาแล้ว ก็ได้ไม่ 100% ก็เลย ราคาก็เลยเหลือ 2,500 นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แต่ว่า